เนาะโอ้ลูกสาวสาวจอยเนาะ
น้องบีสบายดีล่ะสบายดีสบายดีดู
สบายดีลูกสบายดีสบายดีสวยๆ
<laughs> สบายดี
เพิ่นสบายดีสวยๆเนาะ ไปะเฮาก็ได้นำหาสาวจอย
เพิ่นก็กำลังย่างนำมา โดยสบายดีสบายดีกะกะสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออยู่กับช่องน้องพลอย Channel คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องพลอยก็ได้เดินทางมาทางบ้านขอนแต่อีกแล้วพี่น้องก็ได้เดินทางมาหาทางเอื้อยจอยเนาะพี่น้องเนาะน้องพลอยก็บ่ได้เดินทางมาหาเอื้อยเพิ่นก็เป็นเวลาโดนนานหลายมื้อหลายวันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาหาเพิ่นเนาะก็มีของขวัญก็มีของมาต้อนมาฝากเอื้อยเพิ่นนำเพิ่นพี่น้องเนาะก็มีทางหลวงพี่ผู้ใหญ่ใจดีจากทางฝั่งไทยเนาะได้โอนเงินมาให้ทางช่องพ่อน้องโคนาบ้านเฮาเนาะ ได้มามอบให้เนาะเพิ่นพี่น้องมามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะ ก็สิได้เดินทางมาเป็นทางสะพานบุญให้เพิ่นเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ เฮาก็มากับทีมงานเฮาคือเก่าเพิ่นพี่น้องก็มีทางสาวาสนา Channel และพ่อน้องโคนาบ้านเฮาแล้วก็น้องพลอยเนาะสามคนคือเก่าเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ได้เดินพากันเดินทางมาหาทางเอื้อยจอยเพิ่นเนาะก็เอื้อยเพิ่นกับมื้อนี้ก็เพิ่นมาหน้าเพิ่นพี่น้องมาเกี่ยวข้าวเนาะคือเฮาก็ มาฮอดยามก็เอื้อยเพิ่นก็กำลังขึ้นเกี่ยวข้าวพอดียังบ่ทันได้กินข้าวซ้ำเนาะเพิ่นพี่น้องเนาะเฮาก็เพิ่งสิมาฮอดเนาะก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นกันเลยเพิ่นพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยคลิปต่อๆไปเด้อเพิ่นพี่น้องเด้อ โดยสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเพิ่นพี่น้องเฮาก็หาเอื้อยถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นบอกว่า
นำมาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่
เอื้อยเพิ่นไปนั่งจักเอื้อยเพิ่นไปทางใดแหละ
บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่หน้าสาวจอยเนาะ
ลมอากาศเย็นๆเด้ นี่เนาะก็มีเตา
อากาศดีพ่อแม่พี่น้องทีมงานน้องพลอย Channel
โดยสบายด
สบายดีี
โดยสวัสนา Channel เนาะนี่
สบายดีสบายดีพ่อน้องโคน่าเนาะโอ้ลูกสาวสาวจอยเนาะ
โดย น้องบีสบายดีล่ะสบายดีสบายดีเด้อ
สบายดีลูกสบายดีสบายดีสวยๆ
<laughs> สบายดี
เพิ่นสบายดีสวยๆเนาะ ไปะเฮาก็ได้นำหาสาวจอยเพิ่น
เพิ่นก็กำลังย่างนำมา เพิ่นพาไปหาเนาะ
ดีแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นผู้นำพา
อยู่สวนพุ่นแหละอยู่สวน
มีน้ำแบบ เป็นสวนเป็นอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้
ข้าหรือว่าจังใดให้พี่น้องหรือว่าเพิ่นเผาถ่านบ่
พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะโอ้พี่น้องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
ตกเลยล่ะตกเลยลมเลย
น่าอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำเพื่อนพี่น้องอากาศดี
เนาะแล้วได้ถ่ายทำมาแล้ว
คุณน่ะเห็นแล้วเพื่อนพี่น้องเพิ่นมาสวนเพิ่นเนาะ
เอาก็เลยได้มานำเกิดมาเลยแต่
ยังมาพี่ละยังมาพี่ยังนี่เออ ยังก่อนยังก่อน ยังละยัง
ตัวเนาะ
ไปลูกไป
โอ้เฮ็ดยังไงจ้อยนะ
ปลูกผักปลูกมะเขือ
โอ้สบายด
เป็นปลูกถั่วเนาะ
สบายีดี
โดย
สาวจ้อยปลูกถั่วพี่น้องกำลังเป็นงามงามโพนงามเนาะเจ้าคือบ่ปลูกพริกเจ้าบ่ได้ปลูกบ่พริก
ป้าหมักทั่วเป็นพี่น้อง โอ้
มะพริกก็ปลูกเลย
โอ
ถั่วก็ป้ลูกพอได้เก็บกิน
จาดเอาบ่
เพื่อนพี่น้องเอ้ย
อันค่อย ขุดแล้วค่อยก็เอาในมันมาเสียบเสียบใส่
เสียบใส่เลยเนาะ
โอ้
โดยสบายดีน้องจอย
สบายดี
โดยสบายดี
ก็ขึ้นมาปลูกบักพริกเนาะ
ขึ้นได้บ่ล่ะนะ
ข่าวมามือ
พี่น้องเนาะ
ตกเด้อตกเด้อตกเด้อ
อันนี้ปลูกถั่วบ่นี่ฮะ
ปลูกมะพริกน้ำมะเขือ
หมักพริก
ถั่วน้ำเนาะ
น้ำ มะแตง
เออ
กับโพนงามเนาะ
น้ำใส่ทุก
มีหมักพริก
โพนนี่เนาะ
อย่าง
น้ำเนาะหมักเพชรเนาะพี่น้องเนาะ
เจิญโพนไผเจิญโพนให้นี่นะ
เกิดเอง
เชิญเองเนาะกาน้ำก็อยู่ห้วยใกล้ๆเนาะสะจอยเนาะ
โอ้
อยู่ไกลๆ
คลองเนาะ
ยามแดงกันยังบ่น้ำ
ยำแรงก็มันก็สิยับลงไปพุ่นก็ไปตักแล้วก็หาบมา
โอ้
อ๋อมันก็ขอนอยู่
โดย
อ๋อ
ลุ่มพุ่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าบรรยากาศดีดีสะจอยแถวนี้เนาะ
พ่อพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
แม่น
เฮาก็มักบรรยากาศแห้งเนาะแถวนี้เนาะมันก็
คุณ
เลย
แบบสิเป็นคลองได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นคลองน้ำเนาะพ่อพี่น้อง
เป็นดินทราย
ทางน้องจอยเพิ่นก็ได้
จ้าเ
ปลูก
สบายดีลูก
อสบายด
ถั่วเนาะ
สบายดีี
ปลูกแตง
ปลูกมะเขือปลูกมะแตงปลูกมะพริก
มาหัวหน้าช่วงสิเป็นหมากเลยแหละเบิ่งนี่เนาะ
โดย
ปลูกพริกน้ำบ่
ใส่เบิดทุก
แม่น
ว่าบ่ได้นอนเถื่อมาหัวหน้าก็สิบ่โดนนานเนาะ
อย่าง
แม่น
แม่น
เถื่อยังบ่ทันใหญ่ซ้ำจัก
โดย
<laughs>
มาหน้ามัน
ปลูกพอได้กินนี่นะพอได้
ชื่อหมักถั่วน้ำมันนี่
โดยว่าวันหน้ามาซื้อบักทั่ว
ชื่อเขา
แม่นเนาะลูกมัน
มันแหละ
ชื่อหมักถั่วหมักแตงน้ำเนาะ
เขาก็ดีคือกัน
แม่น
จังพอได้กินได้เนี่ย
พอได้กินนี่แล้วเห็นได้จ้ะ
แม่น
มะคั่วมะทั่วนั่นบ่ทั่วตั้งหรือมะทั่ว
มะเขือตั้ง
โอ
อ๋อทั่ว้ตั้งเขาก็บ่ได้เฮ็ด
ถั่วตั้งเนาะ
อ๋อ
โดย
ข้างเนาะ
บ่
เจ้า
ก็เลยขุดโพนปลูก
โอ้โดย
ขุดแล้วก็มัดหัวแน่นๆฉันบ่ได้กินดอกแบ่
โอ
แม่เนาะ
กระเจ้า
โอ้
โดย
ยามแดงอยู่บ้านแถวนี้ก็ปล่อยงัวบ่
อาลี ปล่อยงัว ก็คั่วเอาแล้ว
เนาะ
บ่คั่วก็บ่
อ๋อ
แต่ต้องโปะหัวนาก็นี่เนาะจอยเนาะ
ได้กินเนาะ
แม่
หัวจำนี่ก็
ตอนนี้คือสิเอาบ่อยู่เนาะ
เอาไว้อยู่ได้เลย
แม่นหัวจำนี่ก็บ่อยู่
อากาศก็ลมๆเนี่ยได้พ่อพี่
โดย
ลมเนาะมื้อนี้เนาะหัว
น้องมื้อนี้
ถ้าบ่มีกกไม้นี่ก็แห้งสิงามหมดทั่วเนาะ
ลมออกแล้วเนาะ
แม่มันงำมาดิ
อันนี้มีงะกกดูน้ำพ่อพี่น้อง
ไม่งำนิดนึง
อย่าขึ้นไปตัดทางยันตก
ก็สิได้กินอยู่ดอก
ยา
อย่าได้อย่าได้
อันนี้กกยังจะแตงบ่นี่นะ
แตง
โอ้ใส่
แตงเนาะ
แตง
ฝุ่นชีวภาพเนาะธรรมชาติเนาะ ก็บ่ได้ใส่เคมีไว้พี่น้องเลย โอ
เป็นได้สาวจ้อยเกี่ยวข้าวแล้วดอกบอล
้สวนเนาะ
ยัง
ยัง
ยังเนาะ
เกี่ยวอยู่
โอ
เกี่ยวข้าว้อยู่แล้วก็ขึ้นมาแต่หันก็มาเห็ดอันนี้
โดย
โดย
โอ้โดย
ทางทีมงานก็หาก็เมื่อถามอยู่เพื่อนบ่ได้นี่
แหละ
ถามอยู่เพื่อนกับบ่ได้อยู่เนาะ
เพิ่นเห็นคนเฮือนข้างๆเนาะเพิ่นห้องบอกเนาะว่าไปหน้าว่าเนาะ
ก็เลยว่าสาวจ้อยไปหน้ามาถามคนเพื่อนข้างแหละ
โดย
เฮาก็บ่เป็นหยังนำมาฮอดหน้าอีก
ก็เลยเฮาก็นำมานะ
มานำ
เอาฮู้จัก
เพิ่นพี่น้อง
ใหม่
หน้าสาวจ้อยเนาะ
มาฮอดหน้าก็บ่เห็นอีกนำมาฮอดสวนมักพริกอีกเพิ่นพี่น้อง
บ่เห็นอีก แม่น
<laughs>
มีแต่เห็นเจอแต่น้องบีเพิ่นเนาะ
เป็นต่อเป็นต่อเนาะ
น้องบีเพิ่นก็นำมาเนาะ
โดยน้องบีนำทางเนาะ
โดย น้องบีนำทางมาพ่อพี่น้องเอ้ย
น้องบีพามาน้องบีเพิ่นก็เป็นน่ารักเนาะเพิ่นก็จักควมเนาะ2 ปีเพิ่นก็จักควมอีก
เว้าได้ดิ
จากความเว้าได้
เว้าได้เว้าเป็นอีก
2 ปีจักเดือนแล้วสาวจอย
2 ปี 2 เดือนที่เข้าสาม้แล้ว
โอ คือเว้าเกี้ยงแท้เนาะ
อ๋อ
เว้าเกี้ยงเว้าเป็น
กำลังหัดว่าว
โดย
เป็นตาแพงน่า
กำลังหัดว่าว
อ๋อ
รักน่าเนาะ
อยากได้นู่นอยากได้นี่กำลัง
น้องบีเพิ่นก็เว้าเกี้ยงพ่อพี่
น่ารักน่าเอ็นดู
โอ้อยากได้นู่นอยากได้นี่ก็เว้าได้บ่นี่
น้องเอ้ย
ว่าวได้เบิด
โอ
โดย
้
จะอยากได้ยังลูกล่ะ
อีหยังก็ว่าใหม่ดู
อยากได้หยังลูกว่าไม่
ได้ยัง
อยากได้หยังนะลูก
อยากได้หยังก็
โอ
อยากได้
ได้รถถีบ
อยากได้รถ้
รถถีบน้อย
อยากได้
น้อย
น้อย
รถถีบน้อย
อ๋อรถถีบน้อยเอาสีหยังน่ะ
แม่จอยมีเงินซื้อบ่ลูก
สีหยัง
ฮะแม่จอยมีบ่เงินซื้อ
อืม
ฮะ แม่จอยมีเงินซื้ออยู่บ่ ทั้งในแม่ถาม
ก็ อันเรื่องที่ดินเนาะสาวจ้อยเนาะ
โดย
ถ้ามากะสิเล่าให้เจ้าฟังเลยเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าทั้ง หลวงพี่เพิ่นกะ เพิ่นสิมาอยู่เพิ่นสิซื้อให้อยู่เพิ่นว่า
โดย
โดย
แต่กะเพิ่นว่าสิมานี่ออกพรรษามื้อออกพรรษาเนาะ
โดย โดย
กะพอดีเพิ่นก็ติดภารกิจของเพิ่นเนาะ
โดย โอ
แม่น
ติด้ภารกิจของเพิ่นก็คือทางน้องเพิ่นก็ไปทำงานอยู่ประเทศอิสราเอล
โดยโดย โดยโดยโดย
เนาะ
โดย
ก็เลยถูกระเบิดเขา ถูกแข้งถูกขาขาขาด
อุ
โดย
หัวก็ขาด
้ย อู้เพิ่นพี่น้อง
เกิดอุบัติเหตุเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดยเกิดอุบัติเหตุเนาะ
โอ้ว่าง่ายกับเพิ่นว่าสิมาแต่ว่าเกิดเหตุบ่คาดคิดเกิดขึ้นก่อน
ก็เลย
แม่นแม่นแม่น
ก็เลยมาบ่ได้เนาะ
โดยอันนั้นก็คือ้เทือกน้องเพิ่นเนาะเป็นเนาะ
โอ
ทางน้องกันเนาะ
โดย
โดยถ้า พูดแหละเสร็จงานเนาะหรือว่าเสร็จอันงานศพของน้องเพิ่นพูดแหละเพิ่นก็สิมาอยู่สาวจอยเนาะเพราะว่าดินดอนก็คือเฮาคิดคือเฮาว่ากันไว้เนาะ
โดยโดย
แม่นแต่เพิ่น
โดย
เพิ่นก็โดย
ก็ติดธุรกิจก็คือสิบ่ว่ากันเนาะ
แม่น เพิ่นก็สิโอเคอยู่เนาะสาวจอยก็คือสิคอยอยู่ดอกเบิ่งเนาะ
โดย
คอย
แต่
<laughs> เอ
แล้ว
เพิ่นก็
อโดย
แบบมีหวังหั้นนะ
ยัง
โอ้
เพิ่น
ลูกเอ้ย
มีหวังเนาะต้อง
ก็มีหวัง
มีหวัง
จอยเนาะ
กันนะเนาะก็คิดนั่นแหละเนาะเฮาก็เว้ากันได้ซำนี้เนาะ
แม่นอยู่ แม่นก็ว่าก็ได้ซำนี้เนาะ
โดย
แม่น
โดยก็
เพราะว่า
นั่งดีๆลูก
เพิ่นก็บ่ให้เฮาผิดหวังดอกเบิ่งแล้วเนาะเพิ่นก็
แม่น
ทีมงานเฮา
โดย
แจ้ง
ก็จะได้มา
ทางทีมงานเฮาเป็นระยะระยะอยู่เนาะ
แม่นเนาะ
โดยเพิ่นก็บ่ได้ขาดหายไปเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังแจ้งมาคือเก่าเนาะ
โดย
แจ้งมาคือเก่า
อยู่ดีๆเดี๋ยวเพิ่นให้
เฮาก็ได้บอกสาวจ้อยให้
นั่งลง
อืม
รับผู้รับทราบนำกันเนาะ
แม่น
เพื่อสาวจ้อยขึ้นก็สิบ่ได้มีความหวังอย่างใดเนาะก็ได้
โดย
โดย
พูดร่วมกัน
แม่น แต่เพิ่นก็บอกให้ไล่ซำนี้เนาะเฮาก็
รอไปเรื่อยๆเนาะ
ดูก็
ก็รอเบิ่งไปก่อนเนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นก็ตั้งติดธุรกิจอยู่เนาะ
ติดภารกิจว่าภารกิจอดีบ่เนาะ
เพิ่นยังคาเวียกคางานอยู่เนาะโดย
เพิ่นก็สุกสิแม่นั่นแหละเนาะเพิ่นซั่นเพิ่นก็บ่กล้าเว้าดอกเนาะสาวจอยเนาะ
โดย
โดย
อืม มื้อนี้เฮาก็มีของมาให้น้องเพิ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้
โอ้
เข้าใจเพิ่
โดย
โดยโดย
นอยู่ดอกเพิ่นติดอันนี้เนาะ
มาฝากเพิ่น
โดย
โดยเพิ่นก็เป็นห่วงเจ้าอยู่สาวจอยเนาะ
โดย
โดย
เป็นห่วงน้องจอยยังห่วงบ่อน ผู้อยู่บ่อนเช่าเจ้านํเนาะ
แม่น
บ่อนอยู่บ่อนฟักเพราะว่าเจ้าก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
เพราะว่าคือเฮาถ่ายทำลงไปนี่แหละเนาะ
นี่แหละใส่เอื้อยใส่น้องอยู่เนาะ
โดย
โดย มื้อนี้ก็มี
ก็ลูกเจ้าก็ดื้อก็เป็นภาระเขา
ของมาฝากสาวจอยเนาะ
โดย
ก็มี
ก็สิมี
ผากน้องน้อยขึ้นแหละเนาะน้องวีนั่นแหละ
เท่าไหร่ว่าเงินเพิ่นฝากมา1,000 บาทน้องพลอยน้องวาดเนาะ
เพิ่นผากเงินมา 1,000 บาทบ่
โอ้โดยโดย
มื้อนี้1,000 บาทได้พอน้องคนหน้าแตกเป็นเงินกีบเนาะ
โดย
โดย
1,000ได้ไล่600,000กับ60,000เนาะ
โดยโดย
โดย
มื้อ
โดย
660,000 เนาะ
นี้โดย660,000พอน้องคนหน้าได้ซื้อนมไป100,000กีบเนาะ
โดย
โดย
แล้วก็นมจำนวน4แพ็คเนาะ
สี่แพ็คได้
โดย
100,000กีบเนาะ
100,000กีบ
แพ็คละ25,000กีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย มานี่สิเงินเรือเงินอยู่ 500,000 กับ 60,000 กีบเนาะ
โดย
มื้อนี้พ่อน้องคนหน้าก็สิได้ไปมอบหมายให้
ก็ได้มอบให้อันสาวจอยได้เนาะ
สาวจอยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดยกะพอน้องคนหน้ามอบให้ได้เนาะเฮากะ
โดย
เป็นสะพานบุญให้ดวงพี่ขึ้น ให้ได้รับส้มรับเห็นน้ำกันเนาะว่าเฮากะ
โดยเป็นทางสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
สะพานบุญให้ฮอดสาวจอยเนาะ
เงินเพิ่นเนาะหนึ่งสอง
อย่าดื้อลูกละ
สาม
อย่าดื้อเดี๋ยวเหยียบของ มา
สี่ห้า โอ้เงิน น้อง 10,000ไปใส่เนาะ10,000นี่
ก็มีนมน้องวีได้กินนมแล้วมื้อนี้ เอาน้องวีกินมื้อได้จักแพ็คนมนะลูก
อยากว่านม
กำลังเบิดพอดี
กระดังเบิดนมบ่
กำลังเบิดนมว่าเอาใช่ได้ไหมว่าจะไปเช็นเขาแล้ว
โอ้ โดย
พอดีได้เนาะน้องวี
โอ้
บ่ต้องเซ็น
เนาะ บ่เซ็น
บ่ต้องเซ็นเนาะ
พ่อน้องคนหน้าก็ได้
เลยได้แล้วมื้อนี้ได้นมแล้ว
มามอบหมายให้เนาะ
แม่นเนาะ
โดยบ่ต้องเซ็น
ทางน้องบีให้พี่น้องเอ้ยก็มีอยู่4แพ็คน้องพลอยน้องวาดเนาะ
มีสี่แพ็คเนาะนมดัตเตอร์ซอยเนาะ
โดย
โอ้เฮ็ดแต่
ดัตเตอร์ซอย
กล่องเล็กเนาะ
ซอยเนาะโดยกล่องเด็กให้พี่น้องเอ้ย
เราก็ได้มามอบให้สาวจอยเนาะให้น้องวีเด้
อันนี้ก็พ่อน้องคนหน้าก็ได้มามอบให้สาวจ้อยได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะสาวจ้อยเนาะ
อ โดย
โดย
พร้อมเงินพร้อมเนาะ
โดยพร้อมเงินนำ
จำนวน
เงินก็500,000กับ 60,000 กีบแต่ว่าเลยเนาะ
โดย
560,000 กีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับไป
โดยก็เพราะว่าเงินเดือนจากซื้อนมเนาะ
อยากซื้อนมเนาะ
โดย
โดย
1,000 บาทนะครับ
โดย โดย
พ่อน้องคนหน้าได้เปลี่ยนเป็นเงินกีบเนาะ
โดย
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 อย่างยอกแบบนี้
พ่อน้องคนหน้าก็ได้มอบให้สาวจอยถึงมือสาวจอยแล้วเนาะ
โดยกสิมอบตอนนี้เลยเนาะสาวจ้อยอะสาวจ้อยอะ
โดย
โอ้
ขอบคุณหลายๆ
โดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้คนให้เนี่ยเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน
โดย
โดย
ดีใจแห้ง
โดย
โดย
กาทางพ่อน้องคนหน้ากาขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางหลวงพี่เนาะที่
โดย โดย
โดย
ไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานของเฮาเนาะ
โดย
ก็เลยมอบหมายเงินให้ทางน้องจอยเพิ่นได้ว่านอบ
โดย
โดย
นมน้ำเนาะ
นมพร้อมเนาะ
แล้วเป็นที่เรียบร้อยให้พี่น้องเลยเนาะ
โดยโดย
โดย
มื้อนี้ก็เงินเพิ่นก็เดืออยู่500,000 กับ 60,000 กีบให้พี่น้องเลย
โดย
โดย
เหลือจากซื้อนมเนาะ
โดย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง หลวงพี่ของเฮาอยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย
ก็ติดตามชมหรือว่าไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานของเฮาเนาะ
โดย โดย
โดยก็ขอ
ที่ให้เฮาตลอดมาที่ไว้ใจทีมงานเฮาทั้งทีมงานเฮาตลอดมาเนาะ
โดย
โดย
ก็ขอให้หลวงพี่ของเฮาก็อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ขอบคุณขอบคุณ แม่น
โดย
ความเจ็บยาสุไร้ความไข้ยาสุมีเด้อหลวงพี่เนาะ
โอ้ย ให้อยู่เย็น
โดย
ก็ขอ
เป็นสุขเนาะ
ให้อยู่ดินเป็นสุขและขอให้หน้าที่การงานก็ให้ดีขึ้นเนาะ
โดย
โดย
ก็สุขภาพแข็งแรงเด้อหลวงพี่เนาะอยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ทางทีมงานของเฮาตลอดไปอ่ะโดย
โดย โดยโดย
โดย
สบายด
เป็นกำลัง
ี
โดยสบาย
โดยสบายดี
โดย
ดี
เฮาก็ได้มอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็น
โดย
ก็หอดมือเอื้อยเพิ่นแหละเนาะ
สะพานบุญให้เด้อเนาะก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ให้สาวจ้อยอวยพรให้อันดวงพี่ขึ้นได้เนาะ
แม่น
ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ซอยลูกซอยหลาน ดีใจแห้งที่มอบเงินให้ลูกให้หลานเพราะได้ซื้อนมซื้อข้าวกินให้ลูก
โดย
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 ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้เพิ่นได้ความไข้อย่าให้เพิ่นมีให้เพิ่นไปใช้อยู่ใช้ก็ให้รอดปลอดภัยให้คลายแคล้วจากอันตรายทางปวงเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมี
โดย
โดย
แห้ง
โดย
สาธุเนาะ
การงานเพิ่นก็ให้
สาธุ
เจริญรุ่งเรืองที่ช่วยเหลือลูกเสือหลาน
โดย
โดย
มีบุญมีคุณกับลูกกับหลานลูกหลานก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นเพิ่นดีแห้งขอบคุณหลายๆที่ซอย
โดย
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 ลูกซอยหลาน
โดยโดยโดยสาธุอ่ะ
สาธุเนาะ
โดย
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย โดย
โดยก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยจอยเนาะ
แม่นเป็นกำลังใจทางเอื้อยจ้อยและก็
ก็เป็นกำลังใจให้จอยนำเนาะ
ทางหลวงพี่เฮาเนาะ
แม่นหลวง
โดยทางผู้ใหญ่
โดย
พี่เฮาพร้อมเนาะ
ใจบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใจบุญเฮาเขาที่เป็นเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดยทางฝั่งไทยเนาะ
โดยโดยโดย
ก็ยินดีจะเป็นสะพานบุญให้ตลอดพร้อมทีมงานเฮานี่เนาะ
โดยก็ยินดีที่เป็นสะพานบุญให้ต่อๆไปเนาะ
โดย โดย
โดย
โดย
ที่ว่าขึ้นไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานเฮาเนาะ
โดย
โดย
เฮาก็สิได้ให้ขึ้นรับส้มน้ำเพราะว่าเฮามาถ่ายทำให้ขึ้นรับส้มมันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
ก็
โดย
ฮอดสาวจอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม
หอดถึงมือเพิ่นแล้วเนาะ
่น ถึงมือเพิ่นแล้ว
เป็นได้ไหนทีมงานเฮาก็โอ้ร่มกับสาวจอยก็โดนเติบเลยเนาะ
แม่นโลนเติบแล้ว
โดย
เฮาก็สิได้ล่ำลาสาวจอยแล้วบัดนี้
โดย
ก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะ
โดย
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 ก็
กัน
นั่งกันพอสมควรเนาะ
โดย
โดย
โดยก็ สิได้ลำลาสาวจอยจังได
โดย
ลาเลยบ่
ลาเลยเนาะ
โดย
ก็
โดยโดย
สบายดี
สบายดีสาวจอยสบายด
โดยสบายดีสาวจอยสบายด
ี
โดย
ลาสีบายดีลูกสบายดี
สบายดีนะลูกละสบายดีไหมลูกไหม
น้อง
สบายดี
สบาย
ดี
สบาย
ดีก่อน
สบายดีลูก
ดีลูก
กำลังกินนมสบายดี
เพิ่นกินนมเนาะ
สบายดี
<laughs> ก็แซ่บเนาะบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
บ่ต้องมือเซ็นเด้อนมมื้อนี้ <laughs>
ได้หลายมืออยู่เนาะ
โดย
โดยมื้อนี้ก็สิบ่ได้มือเซ็นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ได้แล้ว 3-4
โดย
โดย
ดีใจน้ำได้เนาะสาวจอยเนาะ
โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะคือเฮาก็ได้ มอบให้เอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ฮอดมือเอื้อยจอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นทาง สะพานบุญให้หลวงพี่เนาะกับหลวงพี่ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะหลวงพี่ผู้ใหญ่ใจดีของเฮาเนาะจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เฮ็ดภารกิจเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็มีจำนวนเงินอยู่ 1,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็พอน้องโคน่าก็ได้แตกไปซื้อนมให้น้องบีเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ยังเหลืออยู่560,000 กีบเนาะก็ได้มอบถึงมือเอื้อยจอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ขอบบุญขอบคุณทั้งหลวงพี่ผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทั้งทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะที่ได้โอนเงินมาให้เฮามาเป็นทางสะพานบุญให้ เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เดินทางมาเป็นทางสะพานบุญให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเนาะพี่น้องเนาะโรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้เพิ่นเดินทางไปไสก็ให้เพิ่นอยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะน้องพลอยก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก็สิได้ลำลาไปพี่น้องเลยเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่ฮักแพงน้องพลอยตลอดมาและเบิ่งคลิปน้องพลอยมาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิได้ลำลาพ่อพี่น้องเลยเนาะน้องพลอยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี